อัญชลีกรณิโยอนุตตรัง เกตังโลกาสาติภาหุงสังอาสมภินิ
เชิ ญท่านกำนันตักบาตรครับ
พุทธันตังทีเมกลังอุกิตโคลสเสนมาลัง
ตักบาตรเชิญครับเชิญ ตักบาตรเลยครับ ครับผม
มาวิธินาชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลากมภิโยจิตสาภลาติงโคลัมลวกมาธรรมทาทยาข้างคันสุทันตวิธินาชิตวา ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคชวรังอติมัตตปูตังภาวะกมสนีวสุธาลุนานตังเมตัมกวิธินาชิตวา ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคีตคาตมติงัต ลุนานตังภาวันติโยชนะปะทังปุริมา
ครับก็สวัสดีครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อิทิปิสังคตมโนชิตวา
มื้อนี้ก็
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลา
การเป็นการทำบุญเด้อครับ
นากาทมุทลังอิวกาพิริยาจิจายตุภวจัน
ทำบุญอุทิศ ไปให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้
จนกายมาเจสันเตนะโส
บ่ว่าสิเป็นผู้ที่จากไปนะครับ
ชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหาร
นานแล้วก็ดีผู้ที่บริจาคพื้นที่ นะครับที่ว่าให้เป็นไว้
จักวาทเกตุงวาทาปิโนปิตมานังอติอันตปูตัง
ก็ไว้ที่เก็บของศาลาอเนกประสงค์ เพื่อใช้สอยนะครับสิ่งต่างๆ
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุขาหติติพุจเกนะสุทัทนะ
ของชาวหมู่บ้านหมู่ใดก็มายืมได้ครับเด้อ อันนี้หมู่หนึ่งนี่หมู่หนึ่ง ศาลาหมู่หนึ่งบ้านทุ่งน้อยนะครับบางปอ
มังวิสุทธิจุติมิติป็กาพิธานัง
ก มาร่วมกันทำบุญทำกุศลเพื่อ
นวิธินาชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพชกย
อุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ไปให้กับผู้ที่จากไปไม่ว่าจะเป็น ก็ทวยเทพเทวาก็ดีบ่ว่าที่เป็นพระพรหมเทวา
คลาอัตถคาทายโยวา
หลวงพ่อพิฆเนศ
ทินาทิเนสารเตมตันติหิตวา
พระราหูเทวาก็ดีตลอดถึงกับ
ปวิวิธานิจุปาทวานิโมขัง
ท้าวเวสสุวรรณ ตลอดถึงกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ยานาโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถอิตายปปาหิยัน
แล้วก็ลูกบุญโชคลาภเงินทองนาคก็ดี ตลอดถึงกับผู้ที่จากไปล่วงลับดับขันไป
วาปารมี ปาโตสัมโพธิมุตตมัง
เพราะว่าสิเป็นนะครับนะผีปู่ผีย่าผีตาผียาย
นาสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต
ผีประตูหน้าต่างเสาห้องเสากลางทั้งหลายก็ดีตลอดถึงผีที่อยู่ตรงนี้
สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง
ดวงจิตวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนทั้งหลายก็ดีก็ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศล
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัน
บ่ว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
สีเสปตวิปุคะเลอภิเส
ก็เฮาก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไว้ให้ได้
สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัง
วันนี้ก็ชาวบ้านหมู่หนึ่ง หมู่สองหมู่สามหมู่สี่ร่วมกันหลายๆหมู่ครับ
พลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน
ก็มาทำบุญกันในวันนี้นะครับนำทีมโดยกับท่าน
สุโมโห ตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจา
กำนัน ตำบลบางม่วง ผู้ที่ใส่เสื้อสีชมพู
ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง
อันนี้เด้อนี่กำนันสุดโลของตำบลบางม่วงหมู่หนึ่งครับ
ปทักขินังปทักขินานิกตวา
หมู่หนึ่ง
ปันเท
นะครับ
ปาทักขิเนภูมานังเทวานังสัทธัง
ก็ได้ จุดประทัดด้านหน้าหนึ่งครั้งครับ
ตุมหาราธิกาเทวาสัทธมนุษย์
จุดประทัดด้านหน้าหนึ่งครั้ง
จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติง
ทำลง ลงเอ้ย ทำลง
สัทธมนุสาเวสุตาวติงสานัง
ลงเอ้ย จุดประทัดด้านหน้า
สัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุ
จุดประทัดด้านหน้าหนึ่งครั้ง
ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตา
ทำลง จุดประทัดหนึ่งครั้งเร็ว
สัทธมนุสาเวสุตุสิตานัง
จุดประทัดด้วย จุดเลย
สัทธังสุตวา
ทำลงทำลงนี่จุด
นรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุนิมมา
จุดเทียนนี่ก่อน จุดเทียนนี่ก่อน
เทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิสวสวัต สัทธมนุสาเวสุปรนิมิสวสวัตตีนัง
ได้พอดับแล้วก็ดับไปเลย ไหนประทัดอยู่ไหน ประทัดอยู่ไหนจุดเลยครับ
สัทธังสุตวาพมกายิกาเทสัทธมนุสาเวสุเอตัมภควตา
จุดเลยดับเดี๋ยว เอาเบอร์ยังเด้อ
นสิยังอิสิปตะเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจัก ติตัง อาวาวาโลกัสมินตินัตถิเมสรณังอัญญัง
มาไม้ขีด ไฟแช็กให้ผม ไฟแช็กให้ผมนี่
เตนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเม อัญญังธัมโมเมสรณังวรังนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนะสรณังอัญญังสังโฆเม
ก็ตอนนี้ก็ร่วมกันตักบาตรครับ
เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังยัง
ตักบาตรครับนะ รวมกันตักบาตร ทุกท่านครับเรียนเชิญครับ
โลเมวิชติวิวิทังปุตุรัตนังพุทธสมัง
ทุกท่านครับ
โสถีภวันตุเตยังอิติรัตนัง เวชติวิวิทังปุตุรัตนังธัมมสมัง โสถีภวันตุเตยังอิติรัตนัง
เรียนเชิญครับรวมกันตักบาตรทั้งหมดทั้งเพกันว่าทุกท่านทุกคนตักบาตรครับนะ
เวชติวิวิทังปุตุรัตนังสังฆสมัง โสถีภวันตุเต อิมัสมิงมงคลจักรวาล ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
เปิดเมตรนะครับ
ห้อมล้อมรอบครอบครัวอนันตา จะเสมานาเกเตสมัน
อันนี้นี่แต่เดี๋ยวพูดภาษาอีสานนี่พูดภาษาใต้แล้วนี่
สัตโยสนตสงสานิพุทธชาลา
นายกำนันสุดล่อแห่งตำบลบางม่วงจังหวัดพังงาครับนะ นี่
ปาลักขันโต
ทำบุญครับในการอุทิศส่วนบุญให้กับผู้ที่อยู่ตรงนี้
สุราขันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาล
นะครับผู้ที่จากไปไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
นี่ก็ชาวบ้านมาร่วมกันทำบุญทำกุศล
ห้อมล้อมรอบครอบครัวอนันตา
นี่นะท่านกำนันเนี่ย ใจท่านสุดยอด
จะเสมานาเกเต
นะเรียกง่ายชายของทำไรบอกกันได้เลยครับนะอยากจะทำอะไรนี่ล่อไม่ล่อก็ไม่รู้แต่เมีย19 คนเร็ว
สมันตาสัตโยสนตสงสานิธรรมัง
อันนี้19พอนะครับนะ
อปาลิเกเตอรักขันตัวสุรัก
ร่วมกันตักบาตรครับนะ
อิมัสมิงมงคลจักรวาล
นี่ครับ ร่วมกันตักบาตรท่านทุกคนนะเรียนเชิญครับ
จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน รอบครอบครัวอนันตาราชเสมาเกเตสมันตาสต
ก็เป็นบุญที่ว่าเราทำบุญเจตนาอุทิศส่วนบุญ
สนตสงสานิปฏิกาพุทธชาลา
ส่วนกุศลเด้อครับเด้อ การทำบุญนะครับมันอยู่ที่เจตนาใจของเรา
ปาลักขันโตสุราขันโตอิมัสมิงมง
เราตั้งมั่นในการทำบุญ
จักรวาลตั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น
เพื่อว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ผู้ที่เฮาจะอุทิศให้ได้เบิดครับเด้อ
ป้องกันล้อม
ขาดบ่ได้ก็เจ้ากรรมนายเวรที่เกาะหลังเฮาอยู่ ต้อง
ราชเสมา
อุทิศส่วนบุญให้หลายๆ เจ้ากรรมนายเวรนี่สำคัญเด้อครับเด้อ ใจเฮาแหละ ใจเฮาคิดหยัง เฮาเป็นฮู้เบิด เฮาสิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยังต่างๆ รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็เรียนเชิญทำบุญเด้อ ทำด้วยใจตั้งมั่น ก็มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปสิอัดลงยูทูบ ก็ขอ FC ทั้งหลายที่ว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมแหน่เด้อครับเด้อ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ ให้บุญกุศลนั้นสะท้อนย้อนกลับไปผู้ที่มานั่งฟังก็ดี ผู้ที่เปิดฟังในยูทูบนี่ก็ดี ให้บุญให้กุศลไปถึงท่านแน่เด้อ ให้บุญกุศลไป ก็ได้บุญได้กุศลแล้วก็มีโชคมีลาภนานาประการ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเด้อ
ยังพลัง